ท่านผู้ชมครับกลับมาชมรายการเจาะใจในช่วงสุดท้ายนะครับเป็นช่วงของคอลัมนิสต์และวันนี้เป็นคอลัมนิสต์รับเชิญพิเศษครับเพราะว่าเรื่องราวที่จะมาให้ประโยชน์กับท่านผู้ชมนั้นเป็นเรื่อง วันนี้ใกล้ตัวมากๆสิบปีที่ผ่านมาประเทศไทยกลายเป็นประเทศที่จำเป็นจะต้องพึ่งพาแรงงานจำนวนมากจากเพื่อนบ้านของเราและวันนี้แรงงานจำนวนมากหลักเป็นล้านล้านคนเนี่ยกำลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยแต่สิ่งที่ตามมานอกจากเศรษฐกิจของเราจะได้ประโยชน์แล้วมันก็มีผลกระทบในด้านอื่นๆถ้าไม่ดูแลไม่จัดการดีๆเราจะคุยกับอธิบดีกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานครับคุณวรานนท์ปีติวันสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ดูครับ
สถานการณ์ของเราวันนี้ครับเรามีแรงงานต่างชาติหรือหรือแม้แต่ไม่ใช่แรงงานจะมาทำอะไรก็ตามแต่
ฮะ
มีมีข้อมูลบ้างไหมฮะคร่าวๆว่าเป็นยังไงฮะ
เอาเฉพาะข้อมูลที่เข้ามาอยู่ในระบบของเรา
ครับ
นะครับตัวเลขคร่าวๆก็อยู่ในเราสักสองล้านหกแสนคน
ชาติใหญ่ๆที่อยู่ในสองล้านหกนี้ประมาณ
ก็รอบบ้านเรานี่แหละครับเมียนมา
เมียนมากัมพูชา
กัมพูชาแล้วก็สปป.ลาว
สปป.ลาวสามชาติหลัก
ครับ ครับ
เมียนมาน่าจะใหญ่สุด
มากที่สุด
มากที่สุด
ครับผมครับ
ท่านประเมินได้ไหมครับว่าสองล้านหกเนี่ย ก็เยอะแล้วนะ
เยอะ
ถ้าตั้งเป็นจังหวัดก็สองจังหวัดแล้วนะ
ครับใช่
เอ่อ ถ้าเอาจริงๆที่ไม่อยู่ในระบบด้วย
ครับ
สักเท่าไหร่ฮะ
น้อยกว่าเมื่อก่อนมาก
ครับ
เนื่องจากเราได้รับความร่วมมือ
ครับ
จากนายจ้าง
ครับ
นะฮะที่พาไป ทำพาสปอร์ตไปพิสูจน์สัญชาติ
ครับ
นำคนขึ้นมาเข้าระบบ
ครับ
แล้วตั้งแต่รัฐบาลนี้เข้ามาบริหารประเทศเนี่ยเราได้มีการเปิด
ครับ โปรโมชั่นใช่ผมผมจำได้ช่วงนั้นมี
ให้ใน ใช้ ใช้คำนั้นประมาณนั้นเมื่อปีห้าเจ็ด
คือจงมาทำให้ถูกกฎหมายซะเถิดตอนนี้รัฐบาลกำลังยินดี
เอาขึ้นมาซะ ถูกต้อง
เราจะได้จัดการดูแลกันได้ทั้งสองฝั่ง
ครับ
ใช่ไหมได้เพิ่มมาเท่าไหร่ฮะตอนนั้น
ตอนนั้นได้มาประมาณล้านสอง
จากใต้ดินขึ้นมาอยู่บนดิน
ครับผม
กลายเป็นสองล้านหก
ครับ
โอเค แนวความคิดหลักว่าทำไมทำไมเราจึงควรจัดการดูแลตรวจสอบและทำให้ถูกต้องตามกฎหมายครับท่าน
หลักคิดอย่างนี้ก่อน ในประเทศไทยเนี่ยเรามีทั้งคนไทยและคนต่างด้าว
ครับ
ก็มนุษย์เหมือนกัน
อืม
ถูกไหมฮะเพราะงั้นการดูแลมนุษย์ที่อยู่ร่วมในสังคมเดียวกันเนี่ย
ถูก อืม
เราเคยดูแลคนไทยยังไงถามว่าคนเหล่านั้นก็เป็นพี่น้องเพื่อนบ้านนะเนาะ
อืม ก็มนุษย์เหมือนกัน
ก็มนุษย์เหมือนกันก็ควรจะได้รับการดูแลแต่ช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ยังมีคนปีนรั้ว
อ๋อโอเค
เข้ามากันอยู่เรื่อยๆ
หลังจากห้าเจ็ดชุดใหม่มันยังทยอยเข้ามาอยู่
ฮะ ก็ยังก็ยังทยอยเข้ามาอยู่
อ่าไอ้แบบผิดกฎหมายนะฮะ
ครับผม
ก็ยังมีอยู่แต่คราวนี้ไอ้ช่วงนั้นมันผ่านไปแล้ว
ก็ยังมีอยู่ ใช่
รัฐบาลยังไม่ได้เปิดกลไกแบบนี้อีก
ครับแล้วก็มีนโยบายที่จะไม่เปิดละ
ไม่เปิดไปว่าต่อไปปราบแล้วนะ
ปราบเนี่ยปราบมาตลอด
ฮะ
เพียงแต่ว่าต่อไป ข้อบัญญัติทางกฎหมายในการลงโทษ
ครับ
ผู้จ้างงานแรงงานที่ผิดกฎหมายเนี่ยจะรุนแรงขึ้น
เช่นสมมุติผมมีแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายอยู่สิบคน
ครับ
ผมจะโดนอะไรครับกฎหมายใหม่ครับที่ท่านประเมิน
ต้องต้องเรียนอย่างนี้ตอนนี้พระราชกำหนดการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวเนี่ยตอนนี้อยู่ในชั้นพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกา
ครับ
เราคาดว่ากฎหมายฉบับนี้จะมีผลใช้บังคับอีกประมาณไม่เกินสามเดือนข้างหน้า
แถวแถวมิถุนาปีหกสิบ
ครับ จะมีการปรับบทลงโทษ
ครับ
ที่รุนแรงถ้าไปเจอใครสักคนหนึ่งมีแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมาย
อืม
และไม่รับอนุญาตทำงาน
ครับ
ค่าปรับจะเริ่มต้นที่ สี่แสน บาทต่อหัวต่อคน
เบื้องต้นนะฮะต่ำสุด
เบื้องต้นคือว่า
นี่คือราคาต่ำสุดนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีอยู่ท่านพึงรู้นะครับว่าท่านกำลังจะเข้าสู่กลไกที่ ดุเดือดในแง่ความถูกต้อง
ครับ
คำถามต่อไปสมมติผมฟังเจาะใจมาถึงตรงนี้
ครับ
เอ้ยตายแล้วไอ้สิบคนที่มีอยู่ทำไงดีวะ
อืม
ให้มันถูกต้อง
ครับ
ท่านมีคำแนะนำไงครับ
สมมติพี่หลูมีสิบคน
ครับ
ต้องถามว่าสิบคนนั้นเนี่ยมีหลักฐานอะไรติดตัวบ้าง เพราะงั้นถ้าเป็นกลุ่มคนเมื่อปีห้าเจ็ด นะฮะมารายงานตัวยุคนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีบัตรสีชมพูทางกระทรวงมหาดไทยออกให้
ครับ ครับ
มีรูปถ่ายมีเลขสิบสามหลักขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์สองตัว
อ๋อก็คือเหมือนทำบัตรให้เขา
ถูกต้อง
อ่าจะได้มีตัวตน
ด้านหลังก็จะเป็น work permit
อ่า
อยู่ในใบเดียวกันเลยเป็นบัตรแข็งสีชมพู
ฮะ
ถ้าเป็นแรงงานในเรือประมง
ครับ
หรือแรงงานต่อเนื่องประมง
ครับ
นะฮะเช่นพวกลงกุ้งลงกับทำปลากระป๋องทำอะไรเนี่ยนะฮะ
อ่าต่อเนื่องคือเอาอาหารทะเลมาแปรรูป
กลุ่ม ถูกต้อง
อ่า
นะกลุ่มนี้นะฮะขณะนี้เนี่ย เรากำลังให้ขยายบัตรสีชมพู
ครับ
กำหนดการขยายบัตรสีชมพูเนี่ยสิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดที่จะถึงนี้ เพราะงั้นใครมีบัตรสีชมพูในกลุ่มประมงเนี่ยรีบพาลูกจ้างไปต่อบัตรสีชมพูซะคนที่พากลุ่มประมงไปต่อบัตรสีชมพูเนี่ย แรงงานจะอยู่ได้ถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีนี้แต่ถ้าเป็นกลุ่มแรงงานทั่วไป
ครับ
จะอยู่ได้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมปีหน้าปีหนึ่งเต็มๆอ่าเพราะงั้นไม่ว่าจะเป็นงานในบ้านหรือจะเป็นงานก่อสร้างงานกรรมกรใดๆก็แล้วแต่
ปีหนึ่งเต็มๆ
ก็ฝากเจ้าของกิจการนะครับท่านจะต้องวางแผนกำลังคนของท่านให้ดีๆ
คือท่านรู้ช่วงเวลาจากท่านอธิบดีแล้วท่านต้องวางแผนแล้วไอ้ชุดนี้ไปก่อน
ถูกต้อง อ่า ครับ
ไปทำให้ถูกกลับมาไอ้ชุดสองตามไป
อ่า
จะได้ไม่ต้องปิดโรงงาน
ถูกต้องวางแผนกำลังคนให้ดีๆพวกที่ถือบัตรสีชมพูอยู่เนี่ย
อ่าวางแผนซะ ครับ
วันนี้เราได้รับความร่วมมือจากทั้งสามชาติ
ครับ
นะฮะเมียนมากัมพูชาแล้วก็ลาว
ครับ
ทั้งสามชาตินี้จะส่งทีมงานเข้ามา
อืม
แล้วก็มาพิสูจน์สัญชาติในประเทศไทย
ให้เราอ๋อ
ให้เราใน
อ๋อ
นี่เลยพอพิสูจน์สัญชาติเสร็จปุ๊บอ่ะผมยกตัวอย่างเมียนมาแล้วกัน
ฮะ
นะวันนี้เนี่ยแรงงานเมียนมาที่ถือบัตรสีชมพูอยู่เนี่ยเดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส
เคาน์เตอร์เซอร์วิส ครับ
แล้วก็โชว์บัตรสีชมพูจ่ายเงินสามร้อยกับสิบบาท
ครับ
ทางเคาน์เตอร์เซอร์วิสเขาจะให้สลิปใบเสร็จมาหนึ่งใบ
อ่า
ว่าจ่ายเงินค่าธรรมเนียม
อ่าเสร็จแล้วเอาไปไหน
ทำ หลักฐานแล้วก็ไปที่ศูนย์ออก ของพม่า ที่เขาเปิดตอนนี้ก็เปิดอยู่ที่สมุทรสาครสองศูนย์เปิดที่ระนองเปิดที่ตาก
ที่ไหนฮะ อ๋อ แรงงานคงรู้อะเราเราไปหาตั้งให้ถึงที่
ครับ ไปปั๊บภายในวันเดียวนี้ก็จะได้ เอกสารประจำตัวรับรองความเป็นชนชาติเมียนมาออกมาเลย
อ๋อ
พอได้ใบนี้ปุ๊บ ภายในสิบห้าวันได้เล่มนี้แล้วไม่ใช่นอนอยู่บ้านเฉยๆนะครับ
ฮะ ฮะ
นะต้องไปหาตมท่าน
ฮะ
ตมก็จะสแตมป์วีซ่าให้เสร็จแล้วจะทำงานไหม
สแตมป์ ทำ
จะทำงานก็ไปหากรมการจัดหางาน จังหวัดใครจังหวัดมัน
ฮะแจ้งว่าฉันจะมาทำงานที่นี่
นะฮะ เราก็สแตมป์
ว่าให้ ทำงาน
work permit ให้ทำงาน คิวแรกเลย
เดี๋ยวแล้วมันมีแบบไม่ยังไม่ต้องทำอะไรเลยมีไหมผมกำลังนึกถึงแม่บ้านผมมันต่อทุกปีเนี่ยแบบต่อทุกปีอยู่แล้วเนี่ย
ถ้าถูกต้องอยู่แล้วเนี่ยเรามีกลุ่มเรามีกลุ่มนี้อยู่ล้านสองแล้วนะฮะ
ถ้าถูกต้องอยู่แล้วอะ อ่า
ล้านสองแล้วที่อะไร
แบบต้องไปตรวจโรคทุกปีอะ
อ่าดีก็ก็ไปเวลาไปถอ
ผมก็ต้องส่งเข้าไปอะ
work permit
ครับ
ก็ต้องตรวจโรคให้ถูกต้อง
ครับครับ
อันนี้มีแล้วล้านสองที่มีพาสปอร์ตมีเอกสารไม่ต้องทำอะไรฮะก็แค่ต่อ
อันนี้ต้องทำอะไรไหมฮะ
work permit ไปเรื่อยๆ
อ๋อก็ต่อไปเรื่อยๆต่อทุกปี
ถูกต้อง
โอเคสมมุติสิบคนของผมไม่มีบัตรอะไรเลยมีแต่บัตรประชาชนของชาติเขา
ครับ
ทำไงครับ
กลับบ้านครับ
ไม่มีทางอื่นเลย
ครับพี่ดูต้องคิดก่อนว่าสิบคนนั้นเข้าเมืองผิดกฎหมายไหม
คงผิดอะฮะ
ผิดแง่แง่ไม่คงละครับนะฮะหนึ่งเข้าเมืองผิดกฎหมายเนี่ยถ้าอยู่ในความดูแลบ้านพี่ดูเนี่ย
อ่า อ่า ฮะ
พี่ดูโดนข้อหาแล้วครับ
ให้ที่พักพิง
แก่คนต่างด้าว
แก่คนต่างด้าวที่เข้าเมืองผิดกฎหมาย
ครับ
ไม่ว่าเขาจะทำงานไม่ต้องโดนแน่ๆ
โดนอยู่แล้ว
อ่า
แล้วถ้าทำงานด้วย
ครับยิ่งหนัก
ก็จะจ้างแรงงานโดยไม่รับอนุญาต
อ่า
ต่างด้าวโดยไม่รับอนุญาตโดนสองข้อหาเลยเพราะงั้นเราต้องกลับไปมองความถูกต้องก่อน
ครับ
นั่นก็คือวันนี้ถ้ามีอย่างที่ว่าอยู่
ครับ
รีบส่งเขากลับบ้าน
ให้ส่งเขากลับไป
ครับ
แล้วจะเอากลับมาใหม่ยังไงทำไงครับ
เอากลับเข้ามาแบบ เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ ยู ย่อมาจาก Memorandum of Understanding ซึ่ง
เรามีบันทึกข้อตกลงกับเมียนมา
กับเมียนมากับกัมพูชากับลาวไว้
ครับ ครับ
นะฮะน้องๆก็จะกลับไปทำพาสปอร์ต
ครับ
แล้วก็กลับเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
อ่า
ตมก็สแตมป์วีซ่าให้แรงงานก็สแตมป์
ฮะ
work permit
ฮะ
ถูกต้องหมด
ท่านประเมินค่าใช้จ่ายได้ไหมฮะสักสิบคนผมส่งกลับไปหมดเลยแล้วไปทำถูกต้องเพราะว่าเรามีบันทึกข้อตกลงระหว่างประเทศแล้ว
นะ
แพงไหมฮะท่าน
เท่าที่คุยคุย
ประเมิน ครับครับ
กันเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่ถึง สองหมื่น บาท
ต่อหัวนะ
ครับ
สมมุติทำพาสปอร์ตอะไรเรียบร้อยตามข้อตกลงระหว่างประเทศกลับมาปั๊บเขาจะอยู่ได้ยังไงฮะ
สองบวกสอง คือ
นานแค่ไหนฮะสองบวกสองแปลว่าอะไรฮะ
เอ่อ วีซ่าแล้ว work permit รอบแรกคือสองปีก่อน
อ๋อก็โอเคนะ
พอครบแล้วพี่รู้บอกอ่ะถูกใจขออยู่ต่อ
ไอคนนี้ดีอยากให้ทำงานต่อ
บวกอีกสอง
เป็นสี่ปี
ยังถูกใจอีกไหมฮะ
อาจจะสมมติจึงถูกใจอยู่
อ่ะสมมติยังถูกใจอยู่กลับไปพักบ้านสามสิบวัน
ครับ
แล้วกลับเข้ามาใหม่ได้อีกสองบวกสอง
คือจะบอกว่าท่านที่มีแรงงานต่างด้าวอยู่ในการดูแลเนี่ยนะฮะถ้าถ้าแบบถูกต้องก็โอเคถ้าแบบที่ไม่ถูกต้องโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับประเทศเรามีข้อตกลงกับประเทศเขาแล้วมันมีกลไกในการทำงานแบบถูกต้องแล้วง่ายกว่าเดิม
ถูกต้องครับ ครับ
ใช่ไหมฮะสมัยก่อนมันไม่มีมันอาจจะลำบากมันเลยเอาแบบเถื่อนเร็วกว่าง่ายกว่าถูกกว่า
ฮะ ใช่ ครับ
วันนี้มันมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วจงแก้ไขให้ถูกต้องซะ
ต้อง ใช่ต้องขอบคุณรัฐบาลต้นทางทั้งสามประเทศ
ครับ
แล้วกำลังจะมีประเทศที่สี่คือเวียดนาม
ครับ
ตอนนี้การคุยกันในรายละเอียดก็จบหมดแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราจะได้เห็นชาติที่สี่คือเวียดนามก็ส่ง เอ็ม โอ ยู เข้ามาเช่นกัน
ถ้าหากท่านผู้ชมจำรายละเอียดไม่ได้และต้องการรายละเอียดมีสายด่วนของกรมแรงงานไหมฮะ
หนึ่งหกเก้าสี่ครับ
หนึ่งหกเก้าสี่ไปสอบถามรายละเอียดแล้วทำให้ถูกต้องซะเพราะว่าระบบการดูแลจะเข้มงวดขึ้น
ครับ ครับ
จำนวนมากขึ้นถ้าอยากให้สังคมอยู่ต่อไปได้ได้ดีทั้งผู้มาใช้แรงงานทั้งเจ้าของประเทศต้องทำให้ถูกต้อง
ครับ
นะฮะขอบพระคุณครับท่านอธิบดีกรมการจัดหางานคุณวรานนท์ปีติวันครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ครับ ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ว่ากันว่า สังคมหรือประเทศเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับสิ่งมีชีวิตต้องการการดูแลจึงจะเจริญเติบโตอย่างถูกต้องและดีงามจะทำอะไรตามใจตัวเองจะทำอะไรอยากทำอะไรก็ทำเป็นไปไม่ได้ไม่งั้นสังคมจะไม่เป็นสังคมประเทศจะไม่เป็นประเทศวันนี้เวลาหมดแล้วครับสวัสดีครับ ขอให้ผลดีๆสักข้อว่าทำไม เราต้องมีภรรยาคนเดียว คุณมีกี่คนครับ
มีคนเดียวครับ
มีคนเดียว
เพื่อจะได้ไม่มีไม่มีปัญหา ข้อสองเสียดายเงินครับ
จะได้เงิน
ใช่ครับ
มันใช้เงินทองเยอะนะฮะ
เยอะฮะ
ถ้าไปมีคน
เพราะจริงๆถ้าถ้าอีกคนนึงบอกว่าชอบแบรนด์เนมอ้าวภรรยาจะถามอ้าวแล้วตังค์มึงหายไปไหนหมด
ทุกวันนี้เงินทองใครดูแล
ภรรยาดูแลครับ
นี่ไง
ปลอดภัยครับ
เขาไม่มีเงินจะไปให้ใครแล้วล่ะครับ
<laughs>